โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เมื่อวานพี่ไปกับผู้ชาย
ประมาณตอนเช้าเช้าอ่ะ
ทำไมพี่ต้องร้อนตัวด้วยพี่เจฟ
ไม่ก็เมื่อวานที่พี่หนูว่าหนูหนูบอก
พี่เจเขายังไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
พี่
อืมยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นใครอ่ะ
ไม่ก็เมื่อวานพี่เจอเขาแล้วพี่อยู่กับบางวางไงเล่นไอ้นี่เสร็จวอร์โซนเสร็จแล้วก็มาเจอเขาที่คาสิโนแล้วเขาก็ไปกับพวกหนุ่ม
นะ
ไม่ได้ร้อนตัว
พี่เจเขาไปทำข่าวเขาไม่ได้ไปกับหนุ่ม
อืม
ก็เขาไปกับหนุ่มจริง ก่อนเขาไปกับหนุ่มเขาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องหนู แต่ก็ไม่รู้จะฟ้องเรื่องอะไร
นี่เจนยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเป็นใครเจนแค่เล่าว่าเจอคนไปขยิบตา
ก็มันมีแค่
อันนี้ร้อนตัวหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ มันก็มีแค่เจฟกับบางวา
ได้หนูจะมีเพิ่มสิบคนตามที่สัญญาเอาไว้
ถูกไหม ไม่มีใครนะที่นู่นอ่ะ ไม่คุยกับใครเลย
แล้วพี่มีหนึ่งคนหนูก็มีสิบ
ก็มันยังไม่มี
อุ้ย แต่ที่คนที่เจนเห็นนะคุยเยอะเลยนะ ขยิบตาซ้ายขยิบตาขวาให้สาวด้วยนะแล้วพูดเสียงแบบ
อ่ะ
พี่เจม
หวานหวาน
แสบตาหรือเปล่าพี่เจน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้คือใส่ร้าย
แดดอาจ จะส่งหน้าไงพี่เจมเขาก็ดิบตาไปมา
ไปไปนู่นอ่ะ ไปเล่นในไอ้นี่อย่างเดียวเลย
พี่เจมเขาไม่ทำ
ไปเดิมพัน
แบบนั้นหรอกนะ
เนี่ยรูปรูปประพันธ์สันฐานนะก็คือผมดำด้วยนะ
ไม่เมื่อวานไปเดิมพันอย่างเดียวเลย
สวัสดีนะพี่ตีใหญ่
สวัสดีครับพี่ตี
พี่ตีใหญ่เขาอยากทำข่าวพี่เจน
อ่า
เขาอยากทำข่าว
สวัสดีครับ
รับหลัง
ผม ผม
สวัสดีค่ะ
ตี ใหญ่ ครับผม ผมตีใหญ่ครับ
ไผ่ลู่ลม
โอ้
อ๋อใช่ครับตีใหญ่ไผ่ลู่ลม
วัน วันก่อนค่ะ เจนเจอกับคุณชอปเปอร์อะค่ะ คุณชอปเปอร์บอกว่าต้องมาแบบมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์คุณตีใหญ่ให้ได้สักครั้งหนึ่งที่เขาบอกว่าใช่คนเดียวกันไหมคะ
อ๋อ
คุณตีใหญ่ที่แบบว่าเรื่องสาวๆนี่คือ number one แต่เรื่องแก๊งไม่เอาเรื่องเลยอะค่ะ
อ่ะอ่ะแก๊งผมตอนนี้นะครับ อ่ะ พูดตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อันดับหนึ่งซัมเมอร์ rank หนึ่ง
อ๋อ
ครับ เป็นจักรพรรดิอยู่ครับตอนนี้ หมัดกินขาดทุกแก๊งสกอร์ไข่ทุกแก๊ง ส่วน story ตีเนี่ย ยังไม่ถือว่าเป็น story แบบทางการ ทุกคนมองเข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้ครับ
ค่ะ
ว่า last boss ที่แท้จริงน่ะ มันยืนอยู่ตรงนี้ มันมันมันคือสูตรสีนี้ สีแดงสีนี้ ด้านหลังแบบนี้เท่านั้น พวกผมอะทำตัวแบบสัมมาเลเทเมาเพื่ออยากให้คนรุ่นหลังๆ ในเมืองเขาตามทัน ผมเป็นคนใจกว้าง
อ๋อแต่ว่าคุณชอปเปอร์เขาบอกว่าคุณตีใหญ่ทำแก๊งเขาเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะคะ
ครับ ฮะ ไม่หรอกครับเขาผมจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ใครเล่าให้คุณฟัง
อ่าแสดงว่าคุณตีใหญ่ไม่ถูกกับคุณชอปเปอร์เหรอคะ
ครับผม
อ๋อ
อุดมการณ์คนละแบบ ยืนคนละจุดรู้สึกคนละอย่างครับ
อ๋อคมกริบ เอะแต่ที่เจนเคยแบบเห็นมาค่ะแบบที่ เอ็ม เค เค เมื่อเมื่อยุคก่อนหน้านี้ค่ะจะเป็นแบบปีศาจเลยนะคะคุณตี๋ใหญ่ช่วยไปปลุกวิญญาณปีศาจกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะเจนอยากเห็นน่ะ
คนอย่างผมอะนะครับ เกิดมาบนโลกนี้ ไม่ชอบใช้กำลังตัดสิน ไม่ชอบตีรันฆ่าฟันแทงอะไรกับใคร
อ๋อ
ครับผม
แสดงว่าเวลามี story คุณไปแข่งบวกเลขกับเขาเหรอคะ
ผมก็สู้ ใครมาทำผมผมก็ไม่ยอมหรอก แต่จริงๆแล้วบางครั้งผมก็ยอมนะ ถ้าเป็นตัวผมเองอะแต่ถ้าทำคนที่ผมรักหรือหญิงที่ผมชอบเนี่ยผมสู้ขาดใจ เอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ในเมืองเนี่ยเขาจะมองผมอะยังไงก็ช่าง แต่ถ้าเขามองคนของใจของผมเป็นตัวตลกเมื่อไหร่แล้วก็ ผมไม่ปล่อยไว้แน่
ดีด
ผมเกิดมาเพื่อรับใช้ผู้หญิงครับ
อ๋อให้ผู้หญิงเป็น
เหี้ยเป้าหมาย
ช้างเท้าหน้าเหรอคะแล้วคุณช้างเท้าหลังเหรอ
ผมอะชอบดูแลคนอื่นครับ แต่ไม่ชอบดูแลตัวเอง ตอนนี้ผมอะถ้ามีใครสักคนแถวๆเนี้ย <coughs> แบบอยากจะดูใจกับผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็พร้อมนะครับ ที่จะดูแล
อ๋อใครสักคนนี่หมายถึงใครเหรอคะ
พี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ฮะ
ใคร
เขารูปพรรณสันฐานเป็นไงคะ
เกล
ก็รองเท้าสีขาวๆอะครับ
เกล
อ๋อเสื้อเสื้อสีอะไรคะ
มิเดล
จำไม่ได้แล้วครับ ลืมไปหมดแล้วครับผม
สีดำหรือเปล่า
สีชมพูหรือเปล่า
จำไม่ได้แล้วครับลืมไปหมดแล้ว
ข้าไปเต็มด้วยหรือเปล่าใครเรียกเร็วเรียกทางไหนอ่ะ
อ้าวโอเคมิเกลครับ
ตบกันแย่งคุณ
เนี่ยแฟชั่นแฟชั่น
แย่งกันตบ
กุหลาบอะซื้อดีไหม
เท่าไหร่อ่ะ
อันหนึ่งรวมเทศ
กันตายไป
ซื้อจากใครอ่ะ
เสียใจหรอกนะครับ
กำลังซื้อ
เพราะมันก็มีคนมา
ไอไอซื้อมาเจ็ดแสนเองนะ
คือ
ตอนนี้มันไม่มีใครขายเท่าไหร่
ผมก็เหมือนกับน้ำตาลอ่ะ
มีคนรับอยู่ไม่ใช่เหรอโอ้โหไม่เสียข้างก่อนซื้อมาหกแสนหกแสนห้า
ผมก็ดูแลเขาดีกันทุกคนนะคือผมจะเป็นน้ำตาลที่มดแพะ
แต่ของนี่
บอกว่าไว้ก่อน
ยอมเจ็บเพื่อ
ของนี่มีคนโพสต์ขายตอนนั้น
ยอมโดนหลอกยอมเป็นควายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ก่อนหน้านี้ให้กวางตุ้งไปถามให้เขาขายสี่แสนเอง
โดนหลอกมา
ค่ะโอ้ใครใครช่างกล้าทำร้าย
เห็นล่าสุดอ่ะเขาไอ้นี่ประมาณล้านหนึ่งกัน
แถวแถวเนี้ยจง
นั่นไม่เชื่อถามกวางตุ้งกวางตุ้งไปถามราคาให้แค่สี่แสน
วันนั้นผมเดินไปกลางถนนน่ะผมเจอมันโดนรถเหยียบอ่ะผมก็เอามันมาเลี้ยงไงแล้วอยู่ดีๆมันหายดีแล้วมันโตขึ้นมามันมาฉกผมเนี่ยผมยังไม่หายเลยนะ
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ตัวผมขาวตอนนี้ตัวผมเขียวอ่ะ โดนพิษ คุณเจนช่วยดูดนิ้วให้ผมหน่อยได้ไหมครับดูดพิษออกอะไรเงี้ย
พี่เจนอย่า
โดนกัดตรงนิ้วอะครับ
โอ้ยจะจะดีเหรอคะ คุณชอปเปอร์เขาเตือนเจนมาเขาบอกว่าอย่าได้ไปสบตาคุณตีใหญ่เลยนะคะ
ทำไมเหรอครับ ผมเป็นบาซิลิสเหรอครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันค่ะทำไมคะสบตาคุณตีใหญ่แล้วมันเป็นยังไงเหรอคะ
เอ้าก็ถ้ามองตาเนี่ย มันก็มันก็ต้องมีเรื่อง มันก็ต้องมันก็ต้องเป็นไมเป็นมากันหน่อยแล้ว แบบเนี้ยผมว่า
เป็นไมเป็นมาแปลว่าอะไรคะ
ก็แบบว่าไม่ธรรมดาไงก็ไปเรื่อยอะครับ วันนี้ไม่ได้จากลากันง่ายๆครับ
ไปเรื่อยเหมือนคนตีหรือเปล่าคะ
อ้าวครับไหลไปเรื่อยครับปลาไหลอะแบบจากที่ผมมองตาคุณเจนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทรงนี้หนุ่มเยอะแยะครับ เราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เฮ้ยเจนไม่มีหนุ่มเลยนะคะสักคน
ผมผม ผมผมดูแล้ว คุณเป็นนักข่าวนี่ ผมเองก็เรียนสายข่าวมาก่อน ผมก็ขายข่าววันหนึ่งก็ได้หลายข่าวอยู่นะ แต่ผมรู้ว่านักข่าวมันต้องเจอคนมากมายก่ายกอง ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจอ่ะ ผมก็ดีใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทุกข์เมื่อไหร่อ่ะ ก็
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
ก็ก็มาหาผมนะครับ ผมพร้อมปลอบใจคุณ
อันนี้ คือคือบอกบอกเจนใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ถ้าสบาย
จะโดน
แต่แต่ถ้าสบายใจสบายกายไม่ต้องมา แต่ถ้าทุกข์ใจเมื่อไหร่ มาได้เสมอ
โอ้โห
โอ้โห ตึงจัด
เขาบอกคุณเจนหรือเขาบอกใครอ่ะ
นั่นสิคะ
เขาบอกใครเปล่า คนแถวนี้เปล่า
เขาบอกใครหรือเปล่า
เขาบอกคนแถวนี้เปล่า
อะไรของพี่เขาวะเนี่ย
เราจะไม่ห้ามเขาจริงเหรอคะ
เขาเดินนะครับเขา
ถ้าไม่ห้ามเขาน่าจะเดินชนนะ
อ๋อลองลองห้ามเขาสักนิดดีไหมคะ
ไปห้ามเขาเลยสิ
เขาอาจจะรอคน
ใครหนึ่งอะ
ห้ามอยู่นะคะ
จริงครับ คนเอ่อคนที่มียูนิคอร์นข้างบนนะ
คนที่มีอยู่ในคอนนะครับ
พี่สาวไปตามง้อดู
พี่สาวครับ
ผู้หญิงคะรบกวนตามเขาให้หน่อยได้ไหมคะ
ไปตามง้อหน่อยนะครับพี่สาวครับ
เขาน่าจะกลับมาแล้ว
ตามทำไมคะ
เขาอะ
ปล่อยเดินไหมคะเดินว่างมากก็เดินไปละ
ว่
โอ้โหคนนี้
ไม่ง้อหน่อยเหรอครับ
ระวังรถชนตายนะคะ เดิน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้พี่ตีพี่
ก่อนจะจากกันอ่ะ ขอถามมิเกลหน่อยได้ไหมอ่ะกับเฟย์อะเป็นพี่น้องกันเหรอครับ
ไม่ได้เป็นพี่น้องเป็น
เป็น
เพื่อน
เพื่อนกันครับ
ทำไมเสียงมันเหมือนกันจังอะผมสับสนอะเวลาเจอพวกคุณทีไรแล้วผมปวดหัวอะ
ไม่เห็นเหมือนเลยนะคะ
มันแยกไม่ออกอะ
เสียงน่ารักคนละแบบ คุณมิเกล
มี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 
แบบว่าพูด
มีจุดด่างดำตรงหน้าตรงอะไรแบบนี้ให้สังเกตไหมมีไฝมีอะไรแบบเนี้ยมันได้สังเกตได้หน่อย
สีผม ไงสีผมอ่ะ
ไอเฟเฟสีอะไรไหนไหนไหนเฟสีอะไร
สีน้ำตา
น้ำตาล
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคนนี้
อันนี้คือเฟ
เฟ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมิเกล
อันนี้เดียว
มิเกล อันนู้นมิเกล
อันนี้คือมิเกล
นะ
ใช่ค่ะ
อ่ามิเกลจะเป็นผมสี
ผมขาวขาว
ขาวขาวๆเฟจะผมสีน้ำตาล
ใช่
เหมือนพี่ตีเลยพี่ตีผมมันเหมือนกันเป๊ะเลย
เอ้ยน้องพี่ไม่กินลูกกินหลานอย่าอย่าอย่า คนอย่างพี่มีศักดิ์ศรี ตีใหญ่ไผ่ลู่ลมอ่ะเกิดมาเพื่อรับใช้หญิงที่ถูกใจ
อืมได้ข่าวมาว่าคุณตีใหญ่นี่สเต็ปแพรวๆมากเลยช่วยลองจีบสาวให้ดูหน่อยได้ไหมคะเป็นตัวอย่างเนี่ยลองลองจีบน้องเฟย์ก็ได้ค่ะเนี่ย ลองลองดูค่ะ
หนูว่า
โอ้ยอย่าเลยครับ
อย่าเลยพี่
เขาเป็นเด็ก
ทดลองทดลอง
อยากให้เขามีอนาคตที่ดีอ๋อทดลอง
เป็นการสาธิตสาธิต
สวย
ก็ถ้าสมมุติว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยผมก็จะเดินเข้าไป เอ่อชื่ออะไรเหรอครับแบบนี้ก่อนอันดับแรกนะ
ค่ะ
ชื่อเฟย์ครับผม
ชื่อเฟย์ใช่ไหมอ่ะพอเขาตอบมาปุ๊บก็ก็จะคุยเลยครับว่าอ่ะผมชอบคุณนะ
หนู
ดูใจกับผมไหม
ผมหนูไม่ชอบพี่
ไม่ไม่ถ้าเป็นคนอื่นเขาพี่อันนี้หนูเป็นเด็กไงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่พี่เดินไปปุ๊บเนี่ยอ่ะอ่ะเล่นเล่นกับพี่หน่อยอ่ะสมมตินะ สวัสดีครับชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีครับชื่อเฟย์ครับ
พี่ชอบหนูนะหนูมาคบกับพี่ไหมอ่ะพี่มีให้หนูได้ทุกอย่างอ่ะทั้งเงินทองทั้งความดังพี่ให้หนูได้ทุกสิ่งอ่ะ ผมก็จะจีบแบบเนี้ยครับอันนี้คือประมาณนี้เลยปุ๊บสาวให้เบอร์ปุ๊บเสร็จปุ๊บผมก็จะส่ง message นัดคุยเลยครับวันต่อมาปุ๊บก็จะเริ่มแบบไปมาหาสู่กันเลยครับแบบนี้เลยครับ
อ๋อ ขอขอลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งได้ไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองลองคุณมิเกลหน่อยค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง
อันนี้ผมจะเป็นอีก way นึงอันเมื่อกี้เนี่ยจะเป็น way โชว์ความโชว์ความแบบเขาเรียกอะไรโชว์ความเป็นตีใหญ่
ค่ะ
แต่ way นี้จะไปใน way ที่แบบน่าสงสารมาสวัสดีครับผม ผมแม่งไม่มีที่จะไปอ่ะ
สวัสดีค่ะไปอยู่บ้านหนูไหมคะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแค่นี้เลย
มิเกลแปลก
หลังจากนั้นยังไงต่อไปบ้านเขาแล้วยังไงต่อไม่ต้องพูดแล้ว
สาธิตสาธิตสาธิตก่อน
สาธิตเขาสมมุติอันนี้
ยังไม่จบเลยสาธิต
มันแค่นี้เลยแค่นี้เลยเนี่ยผมพูดแค่พยางค์เดียวแค่นี้เลยจริง
ๆอ๋อแล้ว
ผู้หญิงที่เจอ
คุณไปแล้วคุณก็ไปเหรอ
ใช่มันแค่นี้มันก็มีอยู่แค่นี้
อ๋อเอาแล้วไปทำอะไรกันที่บ้านนะคะ
ไม่ลองกับคนนี้ได้เปล่า
แล้วเราคนนี้เป็นที่ตีพี่คนนี้นะพี่
ลองกับคนนี้หน่อยพี่เจน
อ๋อได้ได้ได้ค่ะ
ข
ขอขออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะเราช่วยช่วยลองกับคุณผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ
เอาแบบหยอดแบบหวานๆเลยนะ
อ่าเป็นขอเป็นสายหวานบ้างเมื่อกี้สายหน้าสงสารกับสายไอ้นี่ไปละขอขออีกอีกอันนึงเอาหวานหวานค่ะอันนี้พูดเพราะๆหวานหวานนะคะ
ได้ครับ ลมเพลมพัดมาแต่ไกลบรรยากาศดีแบบนี้แล้วไซส์ใหญ่เจอเจ้าสาวคนงาม
เออพี่
โทษนะคะนี่ท่องก่อนเหรอ
โอ้โหดูหมิ่นจัด
ดูหมิ่นพี่ผมเกิน
พี่เก็บรถด้วยพี่
จัด
อันนี้หน้าแตกนะพี่ชาย
ฮะ โอ้
เฮ้ยตี
ก็ถ้าเขาไม่เล่นด้วยแล้วเราก็เดินหนีไงก็เขาเครื่องกับผมอยู่ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่เป็นเป็นแบบนี้นี่คนคุยกับผมเขานี่แหละคนนี้แหละที่
คุยเก่า คนคุยเก่า
คนคุยเก่าผมครับ เขาก็อย่างนี้แหละหน้ายักษ์หน้ามารใส่กันอย่างนี้แหละ
โอ้โห
ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ใช่ค่ะแต่คนอื่นก็คงแบบว่า ไปขับรถเล่นไหมครับ
โ
โอเคไหมครับอะไรแบบนี้
โหแต่คุณตีใหญ่คะคุณไม่สู้มือหน่อยเหรอคะชื่อเสียงใน FiveM ที่สะสมมาเสียหมดวันนี้เลยนะคะเนี่ย
พี่อ่าพี่เจนครับ
ค่ะ
เรียกเรียกเรียกพี่ตีใหญ่ผมชื่อเต็มหน่อยครับตีใหญ่ไผ่ลู่ลมครับชื่อเต็มพี่ผม
ใช่
อ๋อคุณตีใหญ่ไผ่ลู่ลมนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเรียกให้ชัด
นามสกุลใหม่เขา
ไม่ผม
อ่า
ผมกับเขาเนี่ย
ค่ะ
ดูใจกันมาเป็นเวลานาน
ค่ะ แล้วเห็นใจกันไหมคะ
ถ้าไม่เห็นใจผมประจานไปแล้วกับสิ่งที่เขาทำกับผม
น่า จะไม่นะคะน่าจะไม่เห็นหรอก
ไอจามึงฟังกูนะเว้ยเกิดเป็นเกิดเป็นผู้ชายเขาไม่ประจานผู้หญิงไหมไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนเขาก็จะไม่พูดออกไปว่าผู้หญิงทำอะไรไว้กับ
มีอะไร ให้ประจานเหรอคะ ทางนี้ไม่ประจานก็ดีเท่าไหร่แหละไม่พูดก็ดีแล้ว
ผมไม่อยากประจานครับผมยอมเป็นคนผิดดีกว่า ผมถ้าผมประจานคุณอ่ะคุณจะอายเอานะนักข่าว
คุณต้องยอมอยู่แล้วสิก็คุณผิดแต่คุณก็ต้องยอมสิ
คุณนั่นแหละที่เป็นคนผิดอ่ะ
คุณนั่นแหละ
เรื่องนี้ไม่น่าจบเรื่องนี้ไม่น่าจบ
อี พี สอง
โอ้ใจใจเย็นๆกันนะคะ
ผู้หญิงดีๆอ่ะเขาไม่ทำกันอย่างนั้นหรอก
เออผู้ชายดีๆก็ไปทำอย่างนั้นเหมือนกันแหละ
โอ้ใจเย็นๆกันนะคะทั้งคู่ค่อยพูดค่อยจากันค่ะลิ้นกับฟันกระทบกันได้ค่ะ
มันจบไปแล้วครับเรื่องผมกับเขา เรื่องรอนของเรา
จบแล้วไงจบ
เรื่องรอนของเรามันมันจบไปแล้วครับ คุณไปกับคุณไปกับเขาเถอะ
ไม่คุณอะไปกับเขาเถอะ เสื้อสีขาวๆชมพูชมพูอะไปดิ
อ้าว
ชัดเลยพี่ตีใหญ่นอกใจเขาอะ
หนูจะมองพี่ หนูจะมองพี่อย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะหนูเป็นผู้หญิงแต่อย่างน้อยผู้ชายตรงนี้ก็เข้าใจพี่ถูกไหม
ถูกครับพี่
ผู้ชายเขาไม่พูดออกไปหรอก
พี่เข้าใจเหรอ
แย่งกันลุมตบแบบไม่เห็นใช่ไหม
พี่เนมเข้าใจเหรอ
เอาครับ
พี่เนมเข้าใจเหรอ
เปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่า
ผมทำมาผมผมผมทำมาดี ส่วนคนนั้นเขาเขาทำอะไรอ่ะเขาแทบไม่ต้องทำอะไรเขาก็ได้ใจคุณไป
คุณทำอะไรมาดีคุณคิดดีๆ
ผมมีกฎเหล็กเก้าข้อครับ
โอ้ยกฎอะไรของคุณคุณบ้า
โอเค
อยากฟังอยากฟัง
ไหนพูดสิคะจะเหมือนเดิมไหม
กดคุณคุ้น
คุณผมผมผมไม่อยากจะพูดผมพูดไปแล้วพูดแค่รอบเดียวกฎเก้าข้อคุณไปหาฟังเอา
คุณพูดไม่ได้เหมือนเดิมมาดิ
อ๋อเจนเข้าใจแล้วที่พูดไม่ได้เพราะว่าจำไม่ได้สินะคะเนี่ยว่าพูดอะไรไปใช่เปล่า
ใช่อย่างนั้นแหละ
ผมจำได้นะครับ พี่ชาย
ว่ามา
ผมมา หนึ่งขาต้องแข็ง
ค่ะ อะไรต่อคะ
สองมือต้องไวครับ สามเชิงต้องหนา สี่จับจังหวะการเล่นของศัตรูได้ครับห้าเดินเกมต้องเป็น
หก
ชุบได้ชุบ
เจ็ด
แค่นี้ก็ต้องคล่องครับวิ่งให้เป็นแนวทางต้องมา
อันนี้สคริปต์
แปดหัวต้องไว
เก้า
กลับไปอ่านข้อหนึ่งใหม่ครับนั่นแหละ
สคริปต์จัด
โอ้โห
สคริปต์จัดเลยน่ะเฮียตอนนี้ตั้งแต่ตั้งแต่กี่เดือนแล้วเนี่ย
นั่งอ่านสคริปต์จัด
อันนี้จดไว้บน
อันนี้จดไว้ข้างฝาหรือเปล่าคะ
จดไว้แล้วเดี๋ยวจะพูดว่าไปเลย
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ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 
สบายเนาะ อ้าว
น้องเฟย์คุณมิเกลเดี๋ยวเจนไปทำงานแป๊บนึงนะคะ
งอมว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะ
โอเคค่ะพี่เจน
ไม่กูเล่นกูเล่นไม่ดีกูตกรถก่อนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแล้วนะเราไม่ได้เข้าแล้ว เดี๋ยวเข้าต่อหรือเปล่า เดี๋ยวเด้า
เดี๋ยวน่าจะเข้า
เดี๋ยวเด้าต่อ
เด้าใคร
ไม่เด้าแล้วเหรอ
เด้าใคร
ไม่เด้าแล้วเราเจอมีเพื่อนหรือเปล่า
เด้าอะไร
นี่เพื่อนเพื่อนเนทเอ้ยไม่ใช่
ฮะ อะไรนะ
พูดผิด
เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
ไม่พูดผิด
เกือบโดนเกือบโดนพี่ตีเลยไหมล่ะสองคนเนี่ย
แต่วันนี้เพื่อนนี้เราบอกว่างอนเกลด้วยนะ
ใช่
งอนเราละพี่ติมให้งอนตรงไหนพี่ติมให้หนูนะงอนตรงไหน
ก็ ก็มันบอกว่ามันเห็นว่า เกลไปซื้อไอติมกับใครไม่รู้แล้วมัน
ใส่ร้ายปะเนี่ย เอ้า ใส่ร้ายปะเนี่ย
แต่นี่ก็บอกไปแล้วว่าแค่ซื้อไอติมก็คือเดี๋ยวก็ขอเขาไปทั่วใครอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็ขอถ้าพี่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็ขอพี่ แล้วมันก็บอกว่ามันจะกระทืบเขาด้วยนะอะไร X X Gen
เออพี่จาไอเนี้ยมาบอกมันกระทืบ X Gen อ่ะ
มันจะมันจะกระทืบให้หมด
บอกตอนไหนเอ้าเอ้า
ถ้ามึงไม่พูดแล้วกูจะพูดได้ไง
เอ้าอาจจะมาบอกคนหรือเปล่า
นี่ถามว่าเฟย์โกหกเหรอพี่เล็ก
โอ้ กลายเป็นคนผิดอีกแล้วล่ะ
หลายหลัง
คุณพี่จะไปกระทืบเขาทำไมเขาแค่ให้ไอติมหนูอ่ะ
พี่ไม่ได้พูด
พูดเกลมันพูด มันจะกระทืบคนไปทั่วอะไรที่มาจีบเกลมันบอก
ใคร
สมน้ำหน้าก็ล่าหัวเจาะเองที่ฟ้องดีนะ
เนี่ยเห็นไหมเขาเขาเอาคือเขาเขาแค้นเขาแค้นพี่เฟย์อ่ะ
แล้วพี่พูดจริงหรือเปล่า
พูดว่าพี่ไม่เคยพูดไปติดกันอื่นไปที่มาจีบหนูไม่เคยมีหรอกเพราะว่าหนูหนูไม่เคยให้คนอื่นจีบหรอก
พูดจริงไหมเฟย์พูดจริง ถามพี่เจี๊ยบดิ
ครับ
พี่เจี๊ยบก็ได้ยินใช่ไหม
แหมเข้าข้างเลยเนาะ
ได้ยินครับ
แต่น้องยังไม่เคยเข้าข้าง อะไรอ่ะสองเขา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 ชอบกันน่ะสองคนเนี่ยเขาก็ช่วยกันสิ
แต่เฟย์ก็คงไม่ดูถูกเดียวเราถูกไหม ไม่ได้โกหกต่อไปเพื่อนเนี้ยก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็อย่างอนมั่วซั่วด้วย
เฟย์แค้นแค้นพี่นะเฟย์แค้นพี่นะ
อืม ยาวยาว
สุดเป็นพี่
ก็ต้องสัญญามาก่อนว่าจะไม่งอนมั่วซั่ว
ยาวยาวเงี้ย
เป็นพี่เป็น
ก็ไม่เคยงอนมิเกลอยู่แล้วเข้าใจมิเกลตลอดแหละ
เย็ดเย็ดเอาวะว่าไปน้อง ถึงถึงถึงไปตรงนี้ละดาวเลย
ถูก
พอรับหลังเขาแล้วก็มาบ่นถูก
อะไรอ๋อ
ยาวนะยาว
นี่พี่รับหลังหนูด้วยเหรอ
ไม่เคย
เอาอย่างนี้คุยกันยาวนะ นะน้องค่อยต่อกันหลังกับพี่ลีแล้วกันพี่ขอซียูเกนก่อน
เอ้า ไม่เคยรับหลังมิเกลอ่ะ พี่ใส่ร้ายข้าทำไมเพื่อน เพื่อน ข้าเคยรับหลังมิเกลด้วยเหรอเพื่อน เนี่ยพูดแล้วก็ปล่อยให้นั่น
ท่าอยู่
นี่นี่พูดแล้วก็ปล่อยให้นะมิเกลงอนพี่ดูเดี๋ยวงอนเพื่อนอยู่นะดูเดี๋ยวเนี่ยโอ้ พูดแล้วก็ปล่อยให้มิเกลคาใจเห็นไหมน่ะมิเกลก็งอน เฮ้ย เฮ้ย มันจะรีแล้วได้พูดหน่อยเลยว่าไม่ใช่เรื่องจริง เฮ้ยมันจะรีแล้วเฟยเพื่อน เฟยเพื่อน พี่เจเคลียร์ดี
เคลียร์อะไรอ่ะ
ผมจะโดนงอนนี่ผมไม่เคยรับหลังมิเกลไม่เคยเขาไม่เคยรับหลังเธอเลยครับเธอ
มีอะไรก็พูดตรงๆดิแล้วไม่บอกพวกเขาอื่นทำไม
เขาไม่เคยรับหลังเธอเลยครับเธอ
แน่หนู
เขาไม่รับหลังเธอเลย
ใส่ใส่หัวปะกี้นะ
มันกดกระเป๋าไม่ได้อ่ะ
ไอดอล
ไม่เคยรับหลังเลยโอ้เฟย์ใส่หลายค่าทำไมเฟย์
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวมันรอแบ็คเฟย์รีบ
เลขอะไรนะ
มิเกลมิเกลรักนะมิเกลมิเกลรักนะมิเกลมิเกลมิเกล
เจอกัน
ครับรักครับรักนะครับรักนะ